สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าละจ้าบอสบอยแล้วก็ได้แชร์โพสต์มาแล้วค่ะผมเจ็บคิง เกิดอีหยังขึ้นเนาะเดี๋ยวยายนิวสิบอกสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าบอสบอยแล้วก็ได้แชร์โพสต์อัน มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าสาเหตุที่เราเจ็บคิงเดี๋ยวนี้ยายนิวก็เอารูปมาให้เบิ่งพร้อมเนาะพี่น้องค่ะผมเจ็บคิง เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ บอสบอยนี่เราเล่นจริงเจ็บจริงเด้กับเจซี่เนี่ยม้วนหัวล้อกันว่าซั่นเนาะพี่น้องกาถึงหัวถึงหลูโตนเนาะ เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็ว่าโอ๊ยตาหลูโตนแท้ไข้น้อยพุ่นแล้วนั่นซั่น ทุ่มสุดตัวของแท้แม่เบิ่งไลคือนำ บอสจะเก็บคิง อีกท่านอีกว่าแพ้บ่ได้บอสสิไข้เลยได้เจ็บคิงแทน เจสีมาทีไรต้องได้ขำ หัวท้องแข็งตลอด น้องน่ารักรีบมาช่วยพี่เซาเร็วเด้อค่ะ พีพีน้องเพชรน้องพลอยอยู่ใส่มานวดให้ป้าป๋าด่วนจ้า ย่านแพ้หลายทุ่มเทคักเลยเจ็บคิง น้องอาร์ตคือไวแท้ห่วงพี่อ้าย เอ็นดูตอนจะลุกมือยังซาวเก้าอี้ไว้ก่อนฮ่าฮ่าน่ารัก แต่อยากหัวเนาะพี่น้องเบิ่งไปก็หัวไปน้ำเนาะค่ะ หายไวๆนะคะน่าจะเจ็บละ ค่ะแรงอยู่ฮ่าฮ่าทั้งสงสารทั้งขำขอโทษที่เสียมารยาทขำค่ะอดบ่ได้ ก็เป็นตาหัวอีดีแหละพี่น้องก็เป็นตาเดียโตนพร้อมถึงก็เป็นตาหัวเนาะบอดบอยแล้วเล่นจริงเจ็บจริงเด้ ยามใดเจซีมาคือได้หัวตลอดเด้พี่น้องค่ะ น้องอาร์ตก็ รู้ตนก็เข้ามาซอยพี่เขยทันทีเลยเนาะพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาเว้าสู่ฟังอีกคือเก่าละจ้าขอบคุณมากค่ะ thank you bye bye.